ขอแจ้งก่อนนะครับว่า จากการตรวจสอบข้อมูลผมไม่พบหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์อย่างในหัวข้อเขมรซวยแล้ว อินโดจับมือเกาหลีใต้ลั่นลบกัมพูชาจากแผนที่โลกแค้นชาวอินโดนีเซียดับปริศนา 7 ราย เกิดขึ้นจริงตามที่อ้างดังนั้นสคริปต์ด้านล่างจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบข่าวสมมุติ ดัดแปลงเพื่อความบันเทิงหรือการวิเคราะห์ เท่านั้นไม่ใช่การยืนยันข่าวโดยตรงโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เปิดภาพ เสียงพูด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีรายงานช็อกวงการระหว่างประเทศ เมื่อข่าวรั่วออกมาว่ากำลังตกอยู่ใต้ความกดดันอย่างหนักจากความร่วมมือระหว่าง และซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นข้อกล่าวหาทางการเมืองและการทูตเท่านั้น แต่ยังลุกลามถึงเหตุการณ์ชวนสยอง ชาวอินโดนีเซีย ถูกพบเสียชีวิต 7 รายอย่างมีเงื่อนงำ โครงเรื่องทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นการเปิดหน้าใหม่ของเกมอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอเชิญติดตามครับ ในช่วงแรกเรามาพิจารณาข้อมูลเบื้องต้นที่มีการเผยแพร่ กันก่อนแม้อาจยังไม่มีหลักฐานยืนยันทุกรายละเอียด แต่ก็มีสัญญาณหอลายจุดที่น่าสังเกต ภายใต้หัวข้อข่าวที่ว่า ลบกัมพูชาจากแผนที่โลก ซึ่งเป็นการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงจนเกินขนาด หมายถึงการตัดสัมพันธ์ทางการทูต ยุติความร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งการใช้มาตรการคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วง จากการสืบค้นพบว่าสื่อต่างประเทศและ YouTube หลายคลิปได้กล่าวถึงว่า เกาหลีใต้ได้เริ่มกดดันทางการกัมพูชาในประเด็น แก๊งสแกมเมอร์ และปัญหาการค้ามนุษย์รวมทั้งการลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งมีพลเมืองเกาหลีและอินโดนีเซียเกี่ยวข้องด้วย และมีรายงานว่าเกาหลีใต้เรียกร้องผ่านเวที ให้มีการจัดการอย่างจริงจังกับปัญหานี้ จากนั้นจุดที่น่าสังเกตคือ ชาวอินโดนีเซีย 7 ราย ที่ถูกกล่าวว่าสูญหายหรือเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำในกัมพูชา แม้จะไม่มีข้อมูลสาธารณะที่ตรวจสอบได้อย่างอิสระว่าเป็น 7 รายจริงแต่สื่อหลายแห่งพูดถึง พลเมืองอินโดนีเซีย ที่ถูกควบคุมตัวหรือถูกกล่าวหาว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ในกัมพูชาและถูกจับกุมโดยกองกำลังตำรวจหรือผ่านการประสานของประเทศต่างๆแล้วเหตุใดถึงมีคำว่า อินโดจับมือเกาหลีใต้ ข่าวหลายชิ้นระบุว่าอินโดนีเซียเองเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการค้ามนุษย์และการหลอกลวงทางออนไลน์ ซึ่งมีเหยื่อจากอินโดอยู่ไม่น้อย ดังนั้นอาจมีการประสานระหว่างอินโดนีเซียและเกาหลีใต้เพื่อกดดันกัมพูชาให้ออกมาตอบสนองอย่างเช่นการยกเลิกข้อตกลงแรงงาน การลดสิทธิทางการทูตหรือแม้แต่การยุติความร่วมมือบางประเภท ซึ่งอาจถูกตีความในเชิงสัญลักษณ์ว่า ลบจากแผนที่โลก ในระดับความสัมพันธ์ แม้จะไม่ใช่การลบประเทศ จริงๆก็ตามในมุมของกัมพูชานั้นหากถูกกดดันอย่างหนักเราอาจเห็นผลกระทบหลายด้านทั้งเศรษฐกิจโดยเฉพาะแรงงานต่างชาติและการลงทุนจากต่างประเทศ ความมั่นคงภายในและภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่ต้องแบกรับแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์มากขึ้น ขณะที่ประชาชนอาจประสบภาวะแรงงานถูกบังคับ ถูกหลอกหรือมีความรู้สึกว่าโดนทอดทิ้งในระบบนานาชาติ แต่สิ่งที่ยังเป็นคำถามใหญ่สำหรับผู้ติดตามข่าวคือ เหตุใดจึงไม่มีการยืนยันตัวเลข 7 รายอย่างชัดเจน และทำไมข่าวถึงใช้ถ้อยคำรุนแรงเช่น ลบจากแผนที่โลก คำตอบอาจอยู่ที่ว่านี่อาจเป็นการใช้ภาษาข่าวเพื่อดึงความสนใจ คลิกแบตและอาจมีการบิดเบือนบ้างเพื่อให้เรื่องดูรุนแรงและน่าติดตามมากขึ้น นอกจากนี้การตรวจสอบจากองค์กรข่าวอิสระหรือแหล่งหลักยังไม่พบการรับรองคำกล่าวอ้างทั้งหมด เราลองมองในเชิงวิเคราะห์ว่าถ้าข้อกล่าวหาถือว่าสมมุติว่าเป็นจริง ผลกระทบจะเป็นอย่างไร สำหรับอินโดนีเซียการร่วมมือเชิงรุกกับเกาหลีใต้จะส่งสัญญาณว่าเราไม่ยินยอมให้แรงงานของเราถูกใช้เป็นเครื่องมือในกิจกรรมผิดกฎหมายในต่างแดน ซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาต้องรับผิดชอบ และอาจนำไปสู่การยุติข้อตกลงแรงงาน การควบคุมการเข้าออกของแรงงาน หรือแม้แต่การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจหรือการท่องเที่ยว สำหรับเกาหลีใต้นี่เป็นการปฏิบัติที่สอดคล้องกับแนวทาง ประเทศที่รับแรงงานต้องดูแลแรงงานต่างชาติ รวมถึงการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ที่มีต้นตอในต่างประเทศ แต่สำหรับกัมพูชาผลกระทบอาจจะรุนแรงยิ่งกว่า หากข้อตกลงหลายอย่างถูกยกเลิกการลงทุนต่างประเทศลดลงแรงงานต่างชาติเดินทางเข้าออกลำบาก ความเชื่อมั่นของตลาดเตรียมพร้อมลดลง เสถียรภาพทางสังคมอาจถูกสั่นคลอน เพราะแรงงานอาจถูกละทิ้งโดยระบบ ก่อให้เกิดความไม่สงบหรืออาชญากรรมเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีหลักฐานยืนยันครบถ้วน เราจึงควรตั้งข้อสงสัยและตั้งคำถามต่อไป เช่นเป็นไปได้ไหมว่า 7 ราย เป็นการอ้างเพื่อให้ข่าวรุนแรงขึ้น หรือลบจากแผนที่โลก เป็นการเปรียบเปรยมากกว่าความหมายจริง และสุดท้ายใครได้ประโยชน์จากการปล่อยข่าวลักษณะนี้ อาจเป็นฝ่ายที่ต้องการกดดันกัมพูชา หรือฝ่ายที่ต้องการสร้างสำนักข่าวให้ดูดราม่า สำหรับผู้ชมที่สนใจผมขอแนะนำให้ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวทางการ เช่นกระทรวงการต่างประเทศของแต่ละประเทศ รายงานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO รายงานของ UN และองค์กรสิทธิมนุษยชนเพื่อให้เข้าใจภาพรวมอย่างครบถ้วน ปิดท้าย แม้รายงานนี้จะเต็มไปด้วยความรุนแรงและความตึงเครียด แต่ก็เป็นภาพสะท้อนว่าภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการเคลื่อนไหวให้เห็นมากขึ้น แรงงานอาชญากรรมไซเบอร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กลายเป็นจุดเชื่อมใหญ่และหากข้อกล่าวหาถือว่าสมมุติว่าเป็นจริง กัมพูชาอาจจะซวยจริงๆในเกมนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ